การเรียนบาลีเหมือนเราจะไปเรียนอังกฤษอะเราต้องรู้ภาษาอังกฤษก่อนใช่ไหมเอาจะไปเรียนเยอรมันเนี่ยทำอะไรก่อนล่ะก็ต้องไปเรียนภาษาเยอรมันก่อนสิไปเรียนภาษาของเขาก่อนเด็กสมัยใหม่นี่น่าเป็นห่วงมากไม่มีความรู้ในทางพระศาสนาเลย
อืม นี่เราก็ยังเตรียมเตรียมการบ้านมา
รับราชการเนี่ยควรจะวางตัวยังไงเนี่ยเป็นคำสอนของวิทูรบัณฑิต นะเป็นคำสอนที่มีชื่อเสียงมาก เพราะนั้นวิทูระจึงแปลว่าผู้มีปัญญา นะวิธูรธรรมก็คือธรรมของผู้มีปัญญา ปัญญาในที่นี้หมายถึงปัญญาในทางธรรม รู้ดีรู้ชั่วรู้ผิดรู้ถูกแล้วไม่ใช่รู้อย่างเดียวทำได้ด้วยตัวเองทำได้ด้วยแล้วสามารถแนะนำสั่งสอนคนอื่นได้ด้วย ในระบบราชการ อนุศาสนาจารย์เกิดขึ้นจากระบบราชการแล้วก็เกิดขึ้นจากระบบทหาร เรื่องก็คือสมัยสงครามโลก ประเทศไทยส่งทหารไปรบที่ยุโรป รัชกาลที่หกท่านส่งไป นี้ท่านก็มานึกดูว่าโอ้ทหารไทยไปอยู่ถึงเมืองฝรั่ง ไปอยู่นาน ท่านก็เป็นห่วงว่าเออคนมันจากบ้านจากเมืองไปนานเนี่ยอยู่เมืองไทยเคยใส่บาตร ท่านก็เลยส่งพระไป เออพูดอย่างนี้อย่าเพิ่งเข้าใจผิดว่าส่งพระไป ส่งคนที่เคยบวชพระแล้วเนี่ยไปทำหน้าที่พระ ผู้ที่บวชนานแล้วก็ได้วุฒิถึงปริญญาธรรมเก้าประโยค ส่งไปเป็นอนุศาสนาจารย์คอยอบรมทหารเออได้ผลดีมากเลย ทหารมีทุกข์มีร้อนมีเดือดร้อนอะไรเนี่ยมาปรึกษาอนุศาสนาจารย์ ทำให้เขาคลายความกังวลคลายความทุกข์มีกำลังใจที่จะปฏิบัติภารกิจได้อย่างดีกลายเป็นผลดีมากเลย จุดดีที่สุดนะฮะที่ทำให้ คนที่สึกจากพระไปแล้วยังได้มีโอกาสสอน พระศาสนาแล้วก็จะสอนเขานี่ตัวเองต้องปฏิบัติได้ด้วยใช่ไหมฮะ จะไปสอนทหารให้เขาอยู่ในศีลห้าแต่ตัวอนุสาสนาจารย์ไม่มีศีลเลยนี่ล้มเหลว ไม่ได้เลยเสียหายด้วยนะเพราะฉะนั้นก็เท่ากับเป็นการบังคับอยู่ว่าผู้ทำหน้าที่อนุสาสนาจารย์เนี่ยต้องเป็นคนที่มีธรรมะเพราะฉะนั้นจึงมีจรรยาบรรณ อย่างน้อยต้องถือศีลห้าได้ตลอด เด็กสมัยใหม่นี่น่าเป็นห่วงมาก ไม่มีความรู้ในทางพระศาสนาเลย กระหน่ำกันทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าการบวชเป็นสิทธิมนุษยชนจะต้องให้คนทุกเพศบวชได้ นี่คือคำพูดของคนสมัยใหม่ ดังนั้นยังบอกต่อไปด้วยว่าการบวชได้เป็นการตอบแทนคุณบิดามารดาการที่ไม่ให้คนประเภทนี้บวชเข้ากับเป็นการจำกัดสิทธิไม่ให้เขาตอบแทนคุณบิดามารดาแค่บอกว่าการบวชเป็นสิทธิมนุษยชนนี่ก็ผิดแล้ว ไม่มีคำสอนในพุทธศาสนาที่ไหนบอกว่าการตอบแทนคุณบิดามารดาเนี่ยตอบแทนได้โดยการบวชไม่มีครับ อ้าวแล้วไปเอามาจากไหนเห็นไหมฮะเพราะไม่ได้ศึกษา ถ้าหากว่า หน่วยที่ว่ามาเนี่ยโรงเรียนก็ดีมหาวิทยาลัยอะไรก็ดีเนี่ยสถาบันต่างๆที่การศึกษาเนี่ย มีบุคลากรที่เป็นอนุศาสนาจารย์คอยให้ความรู้ทางนี้ด้วยเขาก็จะเข้าใจ เข้าใจว่าการบวชไม่ใช่สิทธิมนุษยชนการบวชคือการเข้าเป็นสมาชิกขององค์กร ไม่มีองค์กรไหนในโลกที่ ฟรีสไตล์ เด็กสมัยนี้ไม่ได้รู้เลยว่า รับศีลนั้นทำยังไงนะถวายสังฆทานทำยังไง ยังไงถูกยังไงผิดไม่ได้เรียนเลยเนี่ยถ้ามี บุคลากรที่ทำหน้าที่สอน ศีลธรรมโดยตรงใน สถาบันการศึกษาเนี่ยจะช่วยให้เด็กเข้าใจเรื่องนี้ได้มากแล้วก็จะปฏิบัติตัวได้ดี ปัญหาต่างๆที่จะเกิดความขัดแย้งกันในสังคมเนื่องมาจากศาสนาก็จะมีน้อยลงหรือไม่มีเลยทุกคนมองอะไรเนี่ยจะเข้าใจหมดเห็นพระทำอะไรก็จะรู้ว่าอย่างนี้ถูกอย่างนี้ผิด เพราะอะไรเพราะมีคนบอกมีคน บอกให้รู้มีคนให้การศึกษาให้เขารู้ดูว่าอย่างนี้ผิดอย่างนี้ถูก แต่เพราะไม่มีเพราะฉะนั้นเวลานี้เกิดช่องว่างมหึมาและอันตรายมากเลยน่าเป็นห่วงว่าจะทำยังไงกับคนรุ่นใหม่ ซึ่งเขาไม่ไม่รู้เรื่องนี้เลยเพราะฉะนั้นคนรุ่นใหม่จึงพูดได้เต็มที่พ่อแม่ไม่มีบุญคุณครูบาอาจารย์ไม่มีบุญคุณเราจ่ายค่าเทอมให้คุณแล้วหมดบุญคุณไม่ต้องมาทวง โอ้ตายเลยนะฮะคนสมัยนี้คิดอย่างนี้ ผมเทียบง่ายๆเมื่อก่อนผมจะค้นเรื่องอะไรสักเรื่องหนึ่งในพระไตรปิฎกเนี่ยผมทำไง ผมก็ต้องเดินไปที่วัด แต่เวลานี้ผมจะอ่านพระไตรปิฎกเนี่ยผมนั่งอยู่ที่โต๊ะ แล้วผมอยากรู้ว่าธรรมจักรกับวัตนสูตรนี่มันอยู่เล่มไหนนี่ผมไม่ต้องไปเดาเอ๊ะมันอยู่เล่มไหนผมก็พิมพ์ลงไปที่ธรรมจักรกับวัตนสูตรกดชึ้งมันก็ขึ้นมาเป็นแถบเลยอ้าวเลือกเอาสิ นี่คือไฮเทคอุปกรณ์ไฮเทคมันช่วยถ้าเอาตรงนี้มามาใช้ จะเป็นอุปการะอย่างมหาศาลกับการเผยแผ่พุทธศาสนา พูดอยู่ที่วัดแต่ว่าได้ยินไปทั่วโลก ผู้ที่ใช้อุปกรณ์ไฮเทคเหล่านี้มีแก่ใจมีอุตสาหะมีอุดมการณ์มีอุดมคติจะเผยแผ่ศาสนาเนี่ยโอ้โห มันจะสะดวกมากมายเลยนะเรื่องอะไรที่ไม่กล้าพูดกันต่อหน้าก็พูดในทางนี้ได้ใช่ไหมฮะ ก็ฝึกเอาสินะฮะฝึกฝนเอาเรียนเอา อาจารย์ทองย้อยเขียนเรื่องอะไรวันนี้จะเป็นประโยชน์คว้าเอาไปใช้ได้ไหมเอาไปหรือเห็นเขียนไม่ถูกหรือมีข้อเสนออะไรบอกมา มันก็จะเป็นอุปการะ เป็นอุปการะได้อย่างมหาศาลแต่น่าเสียดายที่ พวกเราใช้อุปกรณ์เหล่านี้ไม่ค่อยคุ้มค่า
หน้าที่เขาก็คืออบรมทหาร เพราะฉะนั้นคนที่เป็นครูเนี่ยจะต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับรุ่นน้อง สอนพวกวิชาพุทธศาสนาบ้างสอนพวกทายาททั้งหลายศาสนาทายาทอะไรต่ออะไรให้ให้กับลูกศิษย์ ลูกศิษย์ก็คือนักเรียนในเรือ เราก็ ช่วยในเรื่องเป็นกำลังใจนี่แหละสำคัญที่สุด ว่าถ้าเขามาบอกว่าเขาจะแต่งนู่นแต่งนี่อะไรเงี้ยเออเราก็สนับสนุนเขาทุกอย่าง
ความสวยงามของภาษาบาลีท่านในทัศนะของผมก็คือความมีระเบียบ ภาษาบาลีเป็นภาษาที่มีระเบียบมากๆเลย ระเบียบหมายความว่าไงระเบียบก็คือที่เราเรียกกันว่าไวยากรณ์ เมื่อเจ้าตรัสไว้เมื่อ สองพัน ปีมีความหมายแบบนี้ คนยุคเรามาเรียนถ้าเรียนไวยากรณ์ตรงกันก็จะรู้ว่าต้องมีความหมายอย่างนี้นี่คือความงามของภาษาบาลี ผู้ที่เรียนบาลีจะด้วยเจตนาหรือเป้าหมายอะไรก็ตามนะการเอาไปสอบเข้าอนุศาสตร์ก็ดีการเอาไปเรียนต่อปริญญาโทก็ดีการได้เป็นเจ้าคุณเพราะจบประโยคเก้ามาก็ดีเนี่ยเป็นผลพลอยได้ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่เป้าหมายของการเรียนบาลีเรียนบาลีไม่ใช่รู้ภาษาบาลีอย่างเดียวแล้วจบแต่เรียนบาลีเพื่อให้รู้ภาษาบาลีแล้วเอาภาษาบาลีไปเป็น อุปกรณ์เรียนพระไตรปิฎก ต้องอย่างนี้จึงจะถูกต้องตามเป้าหมายที่แท้จริงของการเรียนบาลี เหมือนเส้นสองเส้นน่ะชีวิตคนเราเนี่ยนะเส้นหนึ่งคือเส้นจิต ขีดปื๊ดลงไปเนี่ยเส้นนี้คือจิตจิตนี่มีตลอดเวลา เมื่อไหร่ไม่มีนั่นแปลว่ามึงจะตายแล้วนะ เออมึงมึงไม่ดีแล้วเดี๋ยวมึงตายแน่เลยถ้าไม่มีจิตคือถ้าไม่มีความคิด แม้ในเวลาหลับก็ยังมีความคิดเลยที่เรียกว่าฝันใช่ไหมนั้นจิตนี่มีทุกคนมีตลอด อีกเส้นหนึ่งคือสติ สตินี้มีไม่ตลอด บางคนบางเวลามีบางเวลาไม่มีส่วนใหญ่ไม่มี หน้าที่ของเราคือขีดเส้นสติเนี่ยให้มันทับเส้นจิต เมื่อใดที่จิตกับสติอยู่ด้วยกันนั่นคือเส้นมันทับกัน ถ้าเมื่อใดที่มีแต่จิตสติไม่มีนั่นคือเส้นเตลิดไปแล้ว เส้นสติไม่ได้อยู่ที่จิต แล้วถ้าดูเนี่ยมันจะเป็นเส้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 นคือจิตไม่มีสติ หน้าที่ของคนปฏิบัติธรรมคือเอาสติไว้กับจิต อิมินา สักกาเรนะสังฆังปูเชมิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ คนส่วนใหญ่ไม่รู้ตัวว่าตัวกำลังทำอะไร ไม่รู้ว่าตัวกำลังโกรธ ไม่รู้ตัวว่าตัวกำลังชอบกำลังหลงกำลังรัก ปล่อยให้พลดไปอย่างเดียวคือมีสติแต่ไม่มีสติหน้าที่ของนักปฏิบัติธรรมคือเอาสติคุมจิตไว้ให้ได้ คุมได้มากเท่าไหร่เป็นบุญเท่านั้น คุมจนกระทั่งเป็นนิสัยเป็นปัจจัย จนกระทั่งจิตกับสติเป็นเนื้อเดียวกันได้ตลอดเหมือนพระอรหันต์ พระสารีบุตรถูกคนเอาไม้ขว้างหัวเอาไม้ฟาดหัวท่านก็รู้ว่าคนเอาไม้ฟาดหัวถ้าเป็นเราล่ะ ปุ๊บ เป็นเรื่องเลยใช่ไหมแต่พระอรหันต์ท่านรู้ท่านควรจะทำไงกับมันเห็นไหมนี่เป็นตัวอย่างง่ายๆแต่ในระหว่างที่ยังฝึกอยู่ก็เอาเถอะหาโอกาสไปห้าวันเจ็ดวันสามวัน ขอโอกาสเช้าขอปฏิบัติธรรมสักครึ่งชั่วโมงเอาทำไปเถอะแต่โปรดทราบว่าต้องก้าวหน้าไปถึงขั้นทำในชีวิตปกติด้วย ผลดีก็เกิดแก่เรา ทุกๆคนปฏิบัติอย่างเงี้ยผลดีก็จะเกิดแก่เจ้าตัวทุกคนนะจะทำอะไรอย่างมีสติตลอด นี่คือนี่คือเป้าหมายที่ผมทำอยู่